หลังจากที่ เปลี่ยนยางหลังแล้วนะครับ ของเก่า ตามสูตรเพิ่นล่ะครับ PP Wheel นะครับ หมุนนี่ เมื่อนลอยลอยจังซี่ล่ะครับบ่มีติด นะครับ พอเฮ็ดแล้วก็สตาร์ทติด บ่สำบายใจแล้ว บิดแล้วมัน เป็นจั่งใดก่อนนะ
บอด
มันบอดบูบบูบบูบ
บูบบูบ
เช็คไปเช็คมา เจอ ว่านี่ มอเตอร์ปั๊ม น้ำมัน แรงดันมันอยู่ที่2บาร์กว่า ปกติตอน บิดสวิตช์จะต้องอยู่ที่3บาร์ตามสูตรเพิ่นว่า
3 บาร์
แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวตั้งโซ่ราวลิ้น มาแรกๆตัวยังนะพี่
ตัวกดโซ่ราว
ตัวโอตัวกดโซ่ราวลิ้น
ตัวตึงโซ่มัน
ตัวตึงโซ่ มันก็ดังมาโดนนั่นแหละก็แก๊กโอ้ยผมก็ หมดสำบายใจ เป็นหยังว่าที่แรกคิดว่าเป็นชุดข้างเด้ พอเปลี่ยนตัวนี้ก่อนเปลี่ยนกับช่างเพิ่นก็ อันนี้ให้แล้วว่าเพิ่นก็หาวิธีแก้ให้ จนรู้สาเหตุว่าเออตัวนี้ล่ะมีปัญหาเปลี่ยนครับสบายใจนะครับ ยางหน้าก็เปลี่ยนเด้ยางหน้าก็เปลี่ยน ดูนะ จากเดิมเป็นสี่ลวดเนาะก็เปลี่ยนเป็นล้อแม็กนี่แหละครับ งาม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  บทตัวนี้บ่ได้แปลงหยังนะครับ ใส่ได้พอดีหมุนลื่นลอยๆเลยนะครับ